นกหัสดีลิงนั่นนะ
ครับผม
หลวงตาเลยว่าคุยกับปู่กอบเนี่ยผู้ใดเนี่ย เฮากับ เป็นเจ้าภาพร่วมกัน แล้วก็ บ่ บ่ต้องให้เฮาหาวัสดุให้นะ
ครับผม
หลวงตาลุกขึ้นเบิ่งแล้วคือมันเป็นตายากอีหลีจะเข้าที่สั่งเฮาหยัง แล้วเฮาสิหาได้ไว้ส่ำใด
ก็เอาหมดบ่หลายปานใดกันพวก
ประเมินห้าแสนครับ เอาเลย
ครับคันบ่พอห้าแสนเท่าใดทั้งวัดเก่าสิโม่ใส่เต็มเลย
หาเจ้าภาพไปแสนสอง
จังซี่นะ หลวงตาออกแสนหนึ่ง
สาธุ
ว่าจังซี่นะขน่อย ออกก้อนนั่นอันตั้งก็แสนสองแล้วก็ได้สองแสนสี่ วันนี้บ่พอเท่าไหร่ก็สร้างกับโม่กันให้มันบ่ให้ยาก จังซี่นะ
เอาเต็มยศเลย
ครับ
ห้าแสน
เอาเอาห้าแสนเราใส่กันครับผม
บ่ต้องหานะหาหมื่น
บ่ต้องหาใหม่
อยู่กับเขาเบิดเลย
เออ
<laughs> จักสิหาหยัง
เอาไปต้อง
นั่นแหละเฮาจะสิไปซื้ออีหยังให้เขาเจ้า จะไปหาอีหยังให้แน่จังซี่นะหลวงตาเบิ่งแล้วยันมันยากโพด ให้เขาเจ้าเตรียมมาให้โลดเฮาจ่ายไปหาแสนแล้วก็จบ หลวงตาว่านะ แต่แต่อันสั่งตึกสงฆ์อาพาธนี่ก็บ่เจ็ดแสนเจ็ดล้านเลยเด้นี่ เจ็ดล้านไปน้อยๆเลยเด้ พ้นที่ขึ้นโค้งหลังคา โค้งหลังคาเนี่ยเขาเจ้าขอ สองล้าน สี่แสนหกหมื่น เมื่อนี้ก็เลยต่อกันลองเบิง หมอตากมาหาก็เลยต่ออันไข่หมก
ครับ
สองล้านได้บ่วสันหลวงตาว่าผู้ก่อว่าต่อสองล้านว่าได้บ่หลวงตา เราเลยว่า เขาเจ้าคุยกันเรียบร้อยเขาจะเลยแจ้งให้ทราบว่า ลดให้ สองแสนหกหมื่น ก็เป็นสองล้านสอง หลังคานั้น ส่วน สั้นสองสั้นนั้น <coughs> อันที่ก่อสาบนะ เพิ่งขอสั้นแรกหันหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาท สั้นที่สองหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทเพราะว่าใส่อิฐม่อนเบา วันนี้เลยว่าเอาอิฐ ของไข่มุกหันเบิดสาว่าสัน บ่ต้องเอาม่อนเบามันเจาะมันก็ง่ายจังซี่นะ อยากใส่น็อตมันก็แน่นดีคันม่อนเบามันพอสิบ่แน่นจังซี่นะอันเว้ากันนั่น กับเพิ่นเพิ่นสิลดให้อยู่ว่าซั่น
นี่นี่ก็เบิกสองล้านสี่แล้วครับ
ฮะ
เงินหนึ่งสิบเจ็ด
จังว่า
ผมมันอยู่ในออดีครับ
ฮะ
อันเอกสารอยู่ในออดีนะครับ
ครับ
ผมเอาถวายสักการะก่อนหรือคุยก่อน
ครับเอา
ถวายสักการะก่อนจังค่อยคุยเนาะครับ
ขึ้นหน่อย
อ่ะเอาเตรียมตัว อืม ลาบ
<coughs>
อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมะกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเทเลปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเลปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเทเลปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต
อะหังขมามิตุเมหิปิเมขมิตพัง
อาสะขมามะพันเต
อะหังขมามิตุเมหิปิเมขมิตพัง
อาสะขมามะพันเต
อะหังขมามิตุเมหิปิเมขมิตพัง
อาสะขมามะพันเต
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมบาปกรรมเหล่าใดที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เณร อาจสลังพังพาดประมาทต่อหลวงตาที่มีเจตนาก็ดีไม่มีเจตนาก็ดีระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีเป็นต้น หลวงตาขออโทษอโหสิกรรมให้ไม่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรเป็นภัยต่อไปในภายภาคหน้าบุญกุศลเหล่าใดที่คณะครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระสงฆ์องค์สามเณรได้สร้างสมอบรมบำเพ็ญมา หลวงตาขออนุโมทนาสาธุการส่วนคุณงามความดีบารมีธรรมเหล่าใด ที่หลวงตาได้บำเพ็ญมาแล้วขอแบ่งปันถวายท่านทั้งหลายขอท่านทั้งหลายทุกรูปทุกนามจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป และในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกันจงทุกรูปทุกรูปเทอญ
วันทามิพั เตสัพพังอปราทังขมัตถเมภันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังตาตพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุกัน โอ้เพิ่นบ่เอาหยังมาตั้งเนาะ คัน สาธุกัน สาธุกัน
น้ำขึ้น
โอ้
มา เออคือเรื่องออก
สาธุ เอาไว้นี่ละล่ะ สาธุกัน
ต่อกันเลย
สาธุสาธุกัน
ต่อ ต่อกันเลย หมดหลาย หยิบหยิบไปเลยหยิบไปเลย
สาธุ
เอา หยิบไปเลยหยิบไปเลยมัน
สาธุกัน สาธุ
อ๋อ นี่จะไรเอาไปไปคิดไป
เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุความปรารถนาที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรทุกรูปทุกนาม ที่ตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยเร็วพลันอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
เอา
อ่าพระครูก็เรียกเลย
มันพูดสะดวกก็ขึ้นนั่งเทิงก็ได้เด้อขน่อยเด้อ ผู้บ่สะดวกขน่อย